ชื่อเรื่อง เจ้าหมูป่ากับเจ้าผีเสื้อ ในป่าลึกที่มีต้นไม้สูงและลำธารที่ไหลเย็นมีหมูป่าตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าผาและผีเสื้อสีสันสดใสตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าไมอาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันแต่มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน เจ้าผาเป็นหมูป่าที่มีรูปร่างใหญ่และแข็งแรงเขามักจะใช้เวลาในการหาของกินและสำรวจป่าเพื่อเตรียมตัวสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงเขามีชีวิตที่มุ่งมั่นในการสะสมอาหารและเตรียมที่พักพิงที่มั่นคง เจ้าไมเป็นผีเสื้อที่มีปีกสีสวยและชอบบินไปมาในป่าเขามักจะใช้เวลาของเขาในการหาเนื้ออ่อนของดอกไม้และสำรวจสิ่งใหม่ๆเขามีชีวิตที่เต็มไปด้วยการสำรวจและความสนุกสนาน วันหนึ่งขณะที่เจ้าไมกำลังบินอยู่เหนือทุ่งดอกไม้เจ้าผาก็เดินมาในลำธารที่ใกล้ๆเจ้าผาจึงทักทายเจ้าไมว่าเจ้าไมเจ้าจะทำอะไรในวันนี้ เจ้าไมตอบว่าวันนี้ฉันจะบินไปที่ดอกไม้ที่ไกลออกไปและสำรวจสิ่งใหม่ๆฉันคิดว่าการค้นพบสิ่งใหม่และการสนุกสนานในปัจจุบันคือสิ่งที่ดีที่สุด เจ้าผายิ้มและพูดว่าชีวิตของฉันเต็มไปด้วยการหาของกินและการเตรียมตัวสำหรับอนาคตฉันเชื่อว่าการทำงานหนักและการเตรียมตัวสำหรับฤดูหนาวคือสิ่งสำคัญ เจ้าไมหัวเราะและพูดว่าฉันเห็นว่าเจ้ามีความสุขกับการทำงานหนักแต่ฉันก็เชื่อว่าการสำรวจและการเล่นสนุกก็มีความสำคัญเช่นกัน ในช่วงเวลานั้นฝนเริ่มตกหนักและลมพัดแรงทำให้ลำธารที่เจ้าผากำลังเดินข้ามไปมีน้ำท่วมและโคลนเต็มไปหมดเจ้าผาต้องพยายามหาทางผ่านพื้นที่ที่เปลี่ยนไปและจัดการกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อเจ้าไมเห็นความลำบากของเจ้าผาเขาตัดสินใจที่จะช่วยเจ้าผาในการหาทางผ่านลำธารที่ท่วมและหาอาหารที่เพียงพอให้กับเจ้าผาในช่วงฝนตกหนักเจ้าไมใช้ความสามารถในการบินเพื่อสำรวจพื้นที่สูงและหาทางที่ปลอดภัยสำหรับเจ้าผา เจ้าผารู้สึกขอบคุณและเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของการช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากในขณะเดียวกันเจ้าไมก็เริ่มเห็นความสำคัญของการเตรียมตัวสำหรับอนาคตจากเจ้าผา เมื่อฝนเริ่มสงบลงเจ้าผาและเจ้าไม้ได้พูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาพวกเขาตระหนักว่าความสมดุลในชีวิตมาจากการมีความสุขในปัจจุบันและการเตรียมตัวสำหรับอนาคตการช่วยเหลือกันและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นมีความสำคัญในการสร้างชีวิตที่ดี บทเรียนความสมดุลในชีวิตมาจากการมีความสุขในปัจจุบันและการเตรียมตัวสำหรับอนาคตการช่วยเหลือกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญในการเติบโตและเผชิญกับความท้าทาย จุดเด่นของนิทานนิทานนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการมีความสุขในชีวิตปัจจุบันและการเตรียมตัวสำหรับอนาคตการช่วยเหลือกันและการเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นสามารถช่วยให้ชีวิตมีความสมดุลและความสุข